เปิดเด้อ คนไทบ้าน Channel สวัสดีค่ะ คนไทบ้าน Channel สิพามาชมความสวยงามของอัน ถนนที่มีหิมะเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน Channel อาจสิถ่ายให้เบิ่งบ่โดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่าอันย้านพ่อแม่พี่น้องอันลายตาค่ะถ่ายอยู่เทิงรถค่ะ สิจอดถ่ายก็บ่ได้ค่ะมื้อนี้ติดลบสิบห้าองศาค่ะ เพิ่งเริ่ม อันหน้า snow แต่ว่าก็รู้สึกว่า หนาวหนาวค่ะ ขับรถไวบ่ได้ค่ะเขาให้ขับแปดสิบขับได้แค่หกสิบค่ะ เห็นบ่ค่ะสองข้างทาง ต้นสนน้อย มองต้นสนน้อยมันสิงามคักเลยค่ะ อืม อัน ถ้าบ่มีอันรถแล่นเลยนะคะถนนนี่ก็สิมีแต่หิมะค่ะ คนไทบ้าน Channel นั่งกันว่าโอ้คืองามแท้น้ออยากให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเราได้เบิ่งเด้ซั้นดอกเฮ็ดจั่งใดน้อเทิงย้านลายตาแหมค่ะ สองข้างทาง ป่าทางนี้เป็นป่าเห็ดคนไทบ้าน Channel เด้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าอั่นหิมะเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ ที่คนไทบ้าน Channel บอกว่าอั่น ถ้าเป็นต้นสนนั่นที่อยู่ในป่าน่ะค่ะ มันจะสวยค่ะ แต่ว่าอั่น ต้นสนอยู่แถวหมู่บ้านมันจะบ่ค่อยสวยเห็นบ่คะ ปะทะด้วยแสงแดดค่ะ เห็นบ่ เป็นเวลาจักโมงเนี่ยเก้าโมงคนไทบ้านเฮ็ดงาน อัน เก้าโมงสี่สิบห้าเนาะค่ะ เห็นบ่ ต้นไม้ข้างทาง ปะทะแสงแดดสวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีต้นหนึ่งขาวๆเห็นบ่ค่ะ เนี่ยกลายเป็นสีขาวหมดเลยเด้อค่ะ โอ้ยสนุก คนไทบ้าน Channel เห็นถ้ามันยืนถ่ายเนาะค่ะบ่บ่บ่ได้ถ่ายในรถน่ะค่ะคือสิงามคักทุ่งหญ้าค่ะ ทุ่งนาเขา ประเทศนี้เขาเฮ็ดหญ้าอั่นขายแหมค่ะ หรือว่าเก็บไว้ให้งัว กับม้า เขาเลี้ยงมีงัวกับม้าที่เขาเลี้ยงไหมค่ะ อืม มันก็สิอันนี้ เตรียมตัวไปเฮ็ดงานค่ะรถมันขับไวบ่ได้มันก็ถ่ายได้ล่ะค่ะ เห็นบ่ มันกลายเป็นสีนี้หมดเลยค่ะ สีขาวหมดเลยค่ะ คนไทบ้าน Channel ก็ย้านพ่อแม่พี่น้องอั่น ลายตาแหมค่ะ เพราะว่าคนไทบ้าน Channel อั่น ถ่ายอยู่ในรถแหมค่ะ ชมความสวยงาม อาจสิเฮ็ดได้ บ่โดนดอกค่ะ อี พี นี้เพราะว่า ย้านลายตา แต่ว่าเคยเห็นเบิ่ง YouTube หมู่เพิ่นนะค่ะ มันก็บ่ลายตาเดะค่ะเฮ็ดในรถ แต่ว่าเราบ่ได้เราก็อั่น ถ่ายไปข้างหน้าเรื่อยๆเราบ่ได้หมุนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ พู้นไกลๆนั้นอืมไกลๆพู้นน่ะค่ะ มันปะทะด้วยแสงแดดขาวๆ ต้นไม้บางต้นนั่นมันทนความอันนี้บ่ได้ อั่น มันก็สิเหลือแต่ใบ ใบแล้วบัดนี้ หิมะก็มาเกาะมันแหมค่ะ มันก็สิเป็นขาวขาว มันก็สิบ่มีสีดำแหมค่ะ มันก็สวย แต่ว่าต้นสนนั่น จั่งพวกอันที่อยู่ไกลไกลน่ะค่ะ มันเป็นต้นสน มันเป็นต้นไม้ฤดูของพวกนี้เนาะค่ะ มัน มันบ่ร่วง มันถ้าร่วงทีเดียวบัดยามเราเก็บเห็ดอะค่ะ ร่วงเต็มกะคุอยู่ ต้องมาเสียเวลาต้องเอาออก งามบ่ค่ะ ต่อไปก็งาม หม้องคนไทบ้าน ชาแนล เฮ็ดงานแฮ่งงามคัก เห็นเขาเล่นน่ะค่ะ แต่ว่าคนไทบ้าน ชาแนล อั่น ถ่ายบ่ได้ ยากนำงาน ต้นพวกนี้มันบ่แม่นว่าเป็นดำดำเดะค่ะ ขาวอยู่ค่ะ แต่ว่าขาวขาวบ่แรง รู้สึกว่าเขาจะกิ่งเล็กแล้วมันบ่ มันบ่จับคือใดบุนี่ค่ะ มันขาวบ่แรงปานใด นะ ทุ่งนาเห็นบ่ค่ะ ทุ่งนาสำหรับเขาปลูกหญ้า อืม ปลูกหญ้าไว้ให้ม้า บางบ้านเขาก็มีม้า ม้าก็นุ่งเสื้อดอกค่ะ แต่ว่าม้านี่คนไทบ้าน ชาแนล เหลียวบ่เห็น เมื่อวานนี่ อั่น พ้ออยู่ม้าห่มเสื้อน่ะค่ะ ค่ะ สิเห็นข้างทางจักหน่อย จริงจริงแล้วอยากถ่ายไปข้างหน้าล่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นถนนเนาะ อยากให้เห็นข้างทางแหมค่ะ สวยสวยเห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ หม้องใดนำบ้านคนก็ขาวไปเบิดค่ะ เดี๋ยวคนไทบ้าน ชาแนล อวยมาทางนี้ให้เบิ่ง เห็นบ่คะ สวยสวยค่ะ อันใดก็ค้างด้วยหิมะเบิดล่ะค่ะ ปึ๊บ อาจสิเห็นรถแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนล ก็อยากให้เห็นข้างทาง ถือเอาแหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ลืมขากล้องค่ะ สวยๆค่ะ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อันสวยมันน่ะ หลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันต้องต่อจากนี้ไปแหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล อั่น เนี่ยค่ะ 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 หญ้าค่ะ หญ้า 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 เขาเฮ็ดเป็นก้อนไว้แบบนี้ค่ะ โอ๊ย คนไทบ้าน ชาแนล อั่น ถ่ายบ่ทัน ที่เขาปลูกหญ้าขายน่ะค่ะ เห็นบ่ สองฝั่งทางนี่คือปลูกหญ้าขายเดะค่ะ อ่า ปลูกหญ้าขาย คนไทบ้าน ชาแนล ก็ย้านตาลายก็ว่าสิจบคลิปเนาะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้เห็นน่ะค่ะ อยากให้เห็นความสวยงามของมันน่ะค่ะ อืม อันเมื่อวานนี่ว่าสิถ่ายตอนคนไทบ้าน ชาแนล กลับมาเลิกงานบ่ายสามมืดแล้วค่ะ ก็เลยต้องถ่ายยามมื้อเช้าค่ะ มันมืด เพราะว่าขากลับน่ะรถมันก็สิบ่ค่อยมีตามหลัง อันนี้ก็สิมีรถตามหลังว่ามีอยู่แต่ว่าไกลๆค่ะ เขาขับบ่เขาบ่ขับไวกัน ขับไวมื้อนั้นมากับหมู่มันก็ไถลนะคะ หมู่น่ะ นางเจอไถลนางก็เลยบ่กล้าซิ่งอีกเลยค่ะ อืม ค่ะ สวยๆค่ะ มันสิมีหม่องหนึ่งที่สวยสวยแต่ว่ามันอยู่ไกลจากนี่อยู่ค่ะ ค่ะ ทางโค้งโค้งแบบนี้ขี่ไวบ่ได้เด้ค่ะ อืม รถมันสิไถล พ่อใหญ่เลาบ่ขับไวดอกค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล หัดขับบัดนี้ป้ายมันติดบ่ได้เพิ่นก็บ่ให้ขับแหมค่ะ เพราะว่าเกิดหยังมามันยาก เราสิบ่มีสิทธิ์ขับรถเลยจั่งซี้แหมค่ะ สวยๆค่ะ งามอีหลีคนไทบ้าน ชาแนล ยังว่าโอ้คืองามแท้น้อซั้นดอก บ่ได้ย่างป่าบ่ได้หยังนะคะย่างป่า อี พี นี้พอแค่นี้กันเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทบ้าน ชาแนล นะคะญาติพ่อแม่พี่น้องใต้ตาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง